สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวนยางนะคะ พามาดูคุณพ่อเก็บขี้ยางค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ คุณพ่ออยู่ตรงนู้นนะคะ เราจะเดินไปหาคุณพ่อกันค่ะ โอ้คุณพ่อกำลังจะทำการเก็บขี้ยางอยู่ เราจะไปดูนะคะว่าคุณพ่อเก็บยังไง โน่น คุณพ่ออยู่ทางนู้นเลยนะคะ เด็กหญิงลักกี้ก็ตามคุณพ่อมาค่ะ โอ้ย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  พ่อรอด้วย <laughs> คุณพ่อเดินแกะไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รอเด็กหญิงลักกี้เลยค่ะ โอ้ย ฮะ แกะไม่เป็น แกะไม่เป็น แล้วก็จะก้าวออกมา เหรอ นี่นะคะ เราใกล้จะถึงคุณพ่อแล้ว เราจะพาไปดูคุณพ่อแกะ วิธีการแกะแกะยังไง พ่อ แกะขี้ยางให้ดูหน่อย แกะขี้ยางให้คุณผู้ชมดู ดูค่ะ นี่ <laughs> ได้เยอะแยะนะคะ แต่แผ่นเล็กๆน้อยๆค่ะ จะก็ออกมานะคะ เออเขาก็จะจะก็ออกมาแบบนี้ นี่ใส่คู่ถังกระมัง จับได้ไหม เหรอ อุ้ย อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ <laughs>
เห็นไหม
หึ
เห็นไหม เห็นไหม
<laughs> นี่มาดูนะคะ คุณพ่อได้เยอะแล้วค่ะ เป็นแผ่นเลยโอ้ยนี่ เรามีแผ่นบางๆด้วย พ่อหยิบแผ่นบางให้หน่อยหนูหยิบไม่ถึงอ่ะ อุ้ยนี่ไง น้องหนูหยิบถึงไหม ปีนขึ้นไป หยิบ นี่หยิบแผ่นบาง นี่ตัวนี้ นี่
เหม็นอ่ะ
นี่นะคะ คุณพ่อก็กำลังจะไปเก็บ ไปเก็บต่อ เก็บเต็มแล้วก็เอามาเทนะคะโอ้นั่น ไปแล้ว นี่ นี่น้องแพนเค้ก <laughs> นี่นะคะน้องจะเป็นแบบนี้เลย เต็มรถเลยค่ะ ชึบ นี่นะคะ <laughs> วันนี้ก็พาคุณน้องมาด้วยนะคะ พามาดูคุณพ่อแกะค่ะ นี่ ได้ไม่เยอะเหมือนชาวบ้านเขานะคะ สวนยางเด็กหญิงลักกี้ เออคุณแม่กำลังจะเดินดูกิจการอยู่ค่ะ บ๊ายบายให้กล้องหน่อย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแม่ <laughs> คุณแม่มาเดินดูกิจการอันน้อยนิดนะคะ ดูค่ะ มีเท่านี้นะคะ
ไม่เต็มถ้วยเหรอ
เออมันไม่เต็ม
อย่าไปแกะสิลูกมือมันตัวเองไม่ได้ใส่ถุงมือน่ะน้ำอันนี้หยอดน้ำกรดเดี๋ยว
พ่อบอกว่าจับได้
เย้
จับไปแล้วตั้งหลายอัน อุ้ยน้อง มันมียืดยืดด้วย
เอ๊ะอย่าเล่น
<laughs> ก็มันน่ารักอ่ะ นี่นะคะ ไปแล้ว พ่อไปอีกต้นหนึ่งแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูเจ้านวลแกะค่ะ เจ้านวลรอหนูด้วย <laughs> พาคุณผู้ชมไปดูแกะก่อน อ้าวแกะ
แกะเป็นไหม
ไม่เป็นหรอก
รู้เป็นเป็นเป็นจ้า
จับเล่นเป็นอย่างเดียว
ฮะ
จับเล่นเป็นอย่างเดียว
เออนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะคะ
เนี่ยอาจารย์บอกวิธีแกะแบบนี้ นะ นะรู้ไหมนี่เอาไม้งองอนี่เล็กงองอนี่ แกะงี้นี่
จะก่อออกมา
นี่ จะจับใส่เลยนี่เข้าใจไหม
นี่นะคะ ได้เยอะแล้วค่ะ มีแต่แผ่นเล็กๆ
เออ เออไม่เต็มมาไปไปเออไม่เต็มจอบ
เราจะไปต้นต่อไปนะคะ ตามไปเลย
นี่ไปเทใส่รถละ อืม
เต็มแล้ว แค่นี้เหรอ แล้วก็เทใส่รถ
ไม่เต็มหรอกเพราะมันอาจารย์มันหนักแล้วเอามาใส่รถ
อ๋อ
เออ อาจารย์หนักแล้วเอามาใส่รถ
อันนั้นหลุดแล้วอ่ะ
เออ
ไหน
เออ
เออ มันหลุดออกมา
ฮะ
นั่นน่ะอันนั้นมันหลุดออกมา
ไหน
นี่นะคะ
เออ
ตอนนี้ก็ได้เท่านี้แล้ว มาเพิ่มเมื่อกี้เลยค่ะ สดๆ ใหม่ๆ ว้าว <laughs> ต่อไปเราจะไปดูตรงนู้นนู่นตัวนี้มันหลุดออกมาแล้ว เราจะพาคุณผู้ชมไปดู
เออไปดูดิ
นี่ บายบายค่ะ